สวัสดีค่ะ โรงพยาบาลตากสินรับสมัครสอบและคัดเลือกบุคคลเข้าเป็นพนักงานประกันสังคม ตำแหน่งพนักงานการเงินบัญชีธุรการประชาสัมพันธ์ ทั้งหมด 9 อัตรา รับสมัครตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 27 กรกฎาคม 2565 ตำแหน่งเจ้าพนักงานการเงินและบัญชี 1 อัตรา อัตราค่าจ้างเดือนละ 13,225 บาทต่อเดือน คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง 1 ได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ไม่ต่ำกว่านี้ ในสาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาพาณิชยการ สาขาบริหารธุรกิจ สาขาวิชาการเลขานุการ สาขาวิชาการเงินและการธนาคาร หรือสาขาวิชาการตลาด หรืออนุปริญญาหลักสูตร 3 ปี ต่อจากประกาศนียบัตรมัธยมศึกษาตอนปลาย หรือเทียบเท่า 2 ผู้สมัครสอบเพศชายต้องผ่านการเกณฑ์ทหารแล้ว ตำแหน่งเจ้าพนักงานการเงินและบัญชี จำนวน 1 อัตรา อัตราค่าจ้างเดือนละ 10,810 บาทต่อเดือน คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง 1 ได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ไม่ต่ำกว่านี้ในสาขาวิชาพาณิชยการทางการบัญชี ทางการเลขานุการ ทางเลขานุการ หรือทางการขาย หรือทางใดทางหนึ่งที่คณะกรรมการบริหารเงินกองทุนประกันสังคมกลาง สำนักงานแพทย์ เห็นว่าเหมาะสมกับหน้าที่ความรับผิดชอบ 2 ผู้สมัครสอบเพศชายต้องผ่านการเกณฑ์ทหารแล้ว ตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการ พนักงานธุรการ 4 อัตรา อัตราค่าจ้างเดือนละ 10,810 บาทต่อเดือน คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง 1 ได้รับคุณวุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ไม่ต่ำกว่านี้ 2 ผู้สมัครสอบเพศชายต้องผ่านการเกณฑ์ทหารแล้ว ตำแหน่งเจ้าพนักงานประชาสัมพันธ์ 2 อัตรา อัตราค่าจ้างเดือนละ 10,810 บาทต่อเดือน คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง 1 ได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ไม่ต่ำกว่านี้ในสาขาวิชาพาณิชยการ สาขาบริหารธุรกิจ การบัญชี การเลขานุการทางการขาย ภาษาต่างประเทศ การประชาสัมพันธ์ หรือทางใดทางหนึ่ง ตำแหน่งผู้ช่วยช่างช่างเย็บ 1 อัตรา อัตราค่าจ้างเดือนละ 9,993 บาทต่อเดือน คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง 1 ได้รับวุฒิมัธยมศึกษาตอนต้น มัธยมศึกษา 3 หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ไม่ต่ำกว่านี้ 2 ผู้สมัครสอบเพศชายต้องผ่านการเกณฑ์ทหารแล้ว ผู้ประสงค์จะสมัครสอบให้ขอและยื่นใบสมัครด้วยตนเองที่เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป โรงพยาบาลตากสิน ชั้น 6 อาคารสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ตั้งแต่วันที่ 4 กรกฎาคม ถึงวันที่ 27 กรกฎาคม 2565 ในวันและเวลาราชการ สอบถามรายละเอียดได้ที่ 024370123 ต่อ 1640 1645 1656 หากไม่อยากพลาดข่าวสารใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ